พี่เอกพี่เอกอยากขายที่แปลงใหญ่ให้ได้ไวๆพี่ทำไงดี
โอเค อยากขายที่แปลงใหญ่ให้ได้ไวนะครับ สมัยโบราณเขาบอกว่า มีเงินถือว่าเป็นน้อง มีทองถือว่าเป็นพี่ สมัยนี้มีที่แปลงใหญ่ๆ ถือว่าเป็นภาระ เป็นภาระยังไงครับ เพราะว่าการมีที่แปลงใหญ่ ค่าใช้จ่ายประจำปี ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีเนี่ย คุณก็ต้องจ่ายใหญ่ และรวมถึงค่าดูแลที่ดินที่คุณจะต้องทำไม่ให้มันรกร้าง หรือต้องไปปลูกกล้วย ปลูกอ้อย ปลูกมะพร้าวอะไรเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางภาษี อย่าลืมเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่มีที่ดินเยอะๆ แต่สำหรับคนที่มีที่ดินแปลงใหญ่ ผมก็มีเทคนิค 2 ข้อให้กับทุกๆคนไปปรับใช้ เทคนิคข้อที่1ครับสำหรับคนที่มีที่แปลงใหญ่ คุณต้องทำให้ที่แปลงนั้นมีขนาดเล็กลง การทำที่ให้มีขนาดเล็กลงเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับคุณ 2 แบบนะครับ เช่นคุณมีที่ 100 ไร่ คุณแบ่งที่ดิน 20 ไร่ให้ติดอยู่กับถนนด้านใดด้านหนึ่ง หรือคลองด้านใดด้านหนึ่ง และส่วนที่เหลือแบ่งให้เป็นที่แปลงเล็ก โดยที่เป็นที่ตาบอด ไม่ได้เชื่อมต่อกับถนนคลองแม่น้ำสาธารณะ แบบนี้จะช่วยให้ลดราคาประเมินที่ดินของคุณได้ การลดราคาประเมินที่ดิน มันจะช่วยให้คุณนั้นลดภาษี อันดับแรกคุณต้องลดค่าใช้จ่ายก่อน ประโยชน์ข้อที่ 2 ของการทำให้ที่ดินนั้นมีขนาดเล็กลง คุณสามารถที่จะขายยกแปลงก็ได้ หรือคุณจะแบ่งขายให้กับคนที่ต้องการที่แปลงเล็กลงก็ได้ step ที่ 2 ครับ คุณจะต้องหาลูกค้า 2 กลุ่มและเข้าให้ถึงเขา กลุ่มที่1ครับคือกลุ่มที่เป็น developer developer เนี่ยมักจะซื้อที่ดินแปลงใหญ่ๆ เพื่อที่จะซื้อเอาไปพัฒนาทำโครงการ เป็นโครงการอุตสาหกรรม เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ เป็น community mall โครงการเพื่อการพาณิชย์ลักษณะแบบนี้ แม้คุณจะแบ่งที่ดินให้เป็นหลาย ๆ แปลงหลาย ๆโฉนดแล้ว การขายรวมแปลงก็ไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหมครับ อันที่ 2 ก็คือการที่คุณนั้นแบ่งที่เป็นแปลงเล็ก ๆ แล้ว คุณสามารถที่จะขายให้กับผู้ซื้อที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กได้ ซื้อไปใช้เอง ซื้อไปปลูกบ้าน ซื้อไปใช้ทำโรงงาน ซื้อไปใช้สร้างโครงการอาคารพาณิชย์เล็ก ๆ มันจะช่วยให้คุณนั้นขายได้ง่ายขึ้น เพียงเท่านี้ 2 ขั้นตอนหลักๆ คุณก็สามารถที่จะขายที่ดินแปลงใหญ่ให้ได้ไว หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีคำถามข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน การขายการตลาดออกแบบก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ที่คุณเอาไว้ทำเงินต่อ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ